ก้องซด พชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะเป็นไงบ้างครับผมวันนี้หน้าตาเหมือนคนกำลังจะมีความรักหรือเปล่าฮะบอกเลยนะฮะว่า EP นี้ใครที่มีปัญหารักคุดไม่เคยสัมผัสถึงความรักอะไรเลยนะครับหรือว่าอยากมีแฟนนะครับหรืออยากมีคนรู้ใจต้องดู EP นี้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมามูเรื่องความรักโดยเฉพาะฮะที่ศาลขวัญเรียมนั่นเองครับก่อนที่จะไปมูนะฮะผมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าศาลขวัญเรียมนะครับเดินทางง่ายมากครับและอยู่ในกรุงเทพด้วยนะฮะและศาลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งศาลครับที่ได้รับความนิยมนะครับได้รับความศรัทธาจากผู้คนมากมายนะครับมักจะมากราบไหว้รวมถึงครับที่นี่ครับเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวฮะนอกจากแล้วมามูแล้วนะครับยังมาอิ่มท้องอีกนะครับเพราะว่าวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับยังมีตลาดน้ำที่ของกินเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปมูเรื่องความรักให้สมหวังให้ใจเป็นสีชมพูกันเลยครับงั้นไปมูกันเลยครับ ตามความเชื่อตามตำนานความรักแห่งคลองแสนแสบครับศาลถูกสร้างไว้เป็นอนุสรณ์เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าในอดีตแห่งนี้นะครับเคยเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ไม่สมหวังครับของหนุ่มสาวบางกะปิคู่หนึ่งฮะกลายเป็นเหตุผลที่หลายคนเชื่อและศรัทธาว่าหากได้มากราบไหว้สักครั้งก็จะช่วยให้ได้พบกับความรักที่สมหวังนั่นเองครับศาลขวัญเรียมครับเป็นศาลที่ตั้งโดดเด่นอยู่นะฮะรอให้มีผู้คนได้เข้าไปสักการะบูชาหมุนเวียนกันไปในแต่ละวันครับเพื่อเป็นการสร้างเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองและคนที่เรารักฮะเพราะนี่คืออนุสรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความรักแบบเต็มๆครับโดยมีจุดเริ่มต้นที่อ้างอิงตามบทประพันธ์ของเรื่องแผลเก่าครับของผู้เขียนไม้เมืองเดิมครับจนท้ายที่สุดก็นำไปสู่การจัดทำเป็นภาพยนตร์ชื่อดังในปีพ.ศ. 2479 ครับเรื่องราวว่าด้วยเรื่องความรักณทุ่งบางกะปิของไอ้ขวัญลูกชายผู้ใหญ่เนียนพ่อหนุ่มรูปงามที่มีความเป็นนักเลงในตัวครับและได้ไปตกหลุมรักกับเรียมลูกสาวศัตรูของผู้เป็นพ่อจากปัญหาการรุกล้ำที่นาจนเป็นประเด็นให้ต้องบาดหมางกันมาแต่รอยร้าวของความสัมพันธ์ก็ไม่อาจขวางกั้นความรักของทั้งคู่ได้ทั้งสองคนยังคงแอบนัดเจอกันจนเริ่มผูกพันแน่นแฟ้นไปถึงขั้นได้เสียกันด้วยความรักมั่นที่ต่างคนต่างบอกกันว่าจะรักกันเท่าชีวิตของตนแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นฝ่ายหญิงก็ยังคงไม่มั่นใจในฝ่ายชายจึงได้พากันไปสาบานต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไทรซึ่งทำให้ฝ่ายชายไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงเอามีดกรีดแขนตัวเองให้เลือดหยดลงนั่นเป็นเครื่องบูชาความรักที่จะช่วยยืนยันความหนักแน่นและมั่นคงและสาบานว่าจะซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไปเมื่อเวลาผ่านไป กลับไม่ได้เป็นอย่างที่ใจคิด ความรักกลับมีอุปสรรคมากมายทำให้เกิดความเข้าใจผิดจงลงเอยด้วยคราบน้ำตา ปิดตำนานรักครั้งนี้ ด้วยความตาย ทิ้งเป็นเรื่องราวความทรงจำที่อยู่คู่ท้องสายน้ำนี้ คุณผู้ชมครับ ส่วนเคล็ดลับในการขอพรนี่เลย ผมบอกเลยนะว่าคุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังนะ เพราะว่าบอกเลยนะฮะว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเรื่องความรักครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือเราจะไหว้ด้วยธูป5 ดอกนั่นเองครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะขอพรนะครับ พ่อขวัญและแม่เรียมนั่นเองครับ แล้วก็ขอในเรื่องของความรักให้ความรักสมปรารถนาหรือว่าให้ความสัมพันธ์นะครับ ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ หรือใครที่อยากมีคู่ อยากมีความรักก็สามารถบอกได้เลยครับ ส่วนของในการไหว้นะครับ ก็นิยมไหว้ด้วยน้ำแดง พวงมาลัย ดอกบัว หรือว่าดอกกุหลาบนั่นเองครับ ก็สามารถมาไหว้ขอพรได้เลยครับ และใครที่ชมอยู่ครับก็สามารถขอพรผ่านรายการของเราได้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปขอความรักกันเลยครับ ครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสมหวังในเรื่องของความรักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักของแฟน คู่ครองหรือคนในครอบครัวครับก็สามารถมาขอพรได้เลยนะฮะส่วนที่นี่ครับคนนิยมนะครับจะขอพรรวมถึงแก้บนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไทยขลุ่ยและก็ควายนั่นเองครับใครที่ประสบความสำเร็จแล้วอย่าลืมมาแก้บนด้วยนั่นเองครับบอกเลยครับว่าวัดนี้นะฮะหรือว่าศาลขวัญเรียมนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถมามูรวมถึงมาซดได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยจะมีตลาดน้ำแล้วมีของกินเยอะแยะมากมายครับซึ่งเวลาเปิดปิดนะฮะเปิดตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมมามูให้ใจเป็นสีชมพู ให้ท้องตึงอร่อยๆที่นี่ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้กลับไปที่สตูดิโอครับ